สวัสดีครับ อันนี้ มันคือเพนียดกำลังสิเฮ็ดเปิดแบงค์เนาะครับบัดนี้พอดี มีลูกค้าเพิ่นเขามาถามว่ามีเพนียดบ่บัดนี้มันกำลังสิแล้วพอดี กันเลยว่าสิตอนแรกเลยว่าสิส่งรูป ตัวโตๆให้เบิ่งแล้วครับบัดนี้เลยเอ้า ถ่ายคลิปนี่แหละ <laughs> ถ่ายคลิปแล้วก็ลงใน YouTube แล้วก็หรือว่าลงในเฟซนี่แหละ มันคันถ้าส่งในเมสเสจนี่เฮาถ่ายวิดีโอมันจะส่งบ่ได้โดนเด้ ก็เลยเอาถ่ายรูปนี่แหละ <laughs> ถ่ายอันวิดีโอลงคลิปเลย ถือโอกาสไปเลยมันถ่ายแล้วเนาะเพิ่นก็ถามว่ามันสิเป็นจังไดนะ ผมก็เลยว่าสิ คันเพิ่นเอาผมก็สิเฮ็ดให้มันแล้วขายนะ อันนี้คือมันบ่แล้วเนาะมันก็รูปทรงมันสิอยู่ประมาณนี้บ่ทันได้ใส่ตัวนี้บ่ทันได้ใส่ตัวคันเกาะบ่ทันได้ทาแลกเนาะครับ ค้อนก็บ่ทันได้แห้งอยู่ ค้อนมันสิอยู่ช่วงนี้เนาะครับเป็นซ่านเดียว ผมสิยกค้อนสูงให้เนาะครับ มือก็คือดำ <laughs> มือดำ มือสร้างเนาะ ค้อนสิอยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละหรืออาจจะยกสูงขึ้นกว่านี้จักหน่อยนะครับ ค้อนไม้ตะโกนท่านได้แห้งอยู่ผมจะดัดอยู่ มันก็ส่วนราคาเดี๋ยวผมเขียนไปทางล่างนะครับล่างคลิป ประตูบ่ทันเฮ็ดอยู่ประตูยังบ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นว่ามันนั่นมีเพนียดบ่นะเพิ่น ก็เลย ที่แรกก็ว่าสิถ่ายภาพนิ่งให้เพิ่นในเมสเสจ Facebook ก็เลยเอ้าถ่ายคลิปนี่แหละ <laughs> มันค่อยได้ถ่ายโดน เพราะว่าถ่าย ไปแล้วลง YouTube ได้นะ ลง YouTube ลง TikTok ได้จังซี่นะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเป็นอกไม้ประดู่ ก็สิ ราคาก็ ถ้าเพิ่นว่าแพงโพดเพิ่นก็บ่เอาซะละ <laughs> อันนี้ก็คือสภาพอกเนาะครับ ก็บ่ได้แกะค้อนอิหยังมากมายดอกเอาพ่อนกบ่หมื่นพ่อ ประมาณนี้ส่งกัน คือเจ้าของนั่นล่ะ <laughs> เฮ็ดคือเจ้าของนั่นแหละ เป็นอกไม้ประดูนะครับ ส่วนขาวเนี่ยส่วนกำพีมัน ไม้ประดู ตัวกงนี่น่าจะ29นี่แหละความกว้างเป็นวงรีความเป็นวงรีมัน ตรงความมัน หน้าหลังมันเท่าใดบ่ผมก็ลืมวัดแล้วแต่ว่าผมวัดเทียนเนี่ยมันประมาณ28 29แหละ สำหรับนกเขาใหญ่ กรงลักษณะนี้ จะบ่สูงนะครับ เป็นชั้นเดียว ตรงนี้คือตัวคำค้อนมันตัวเล็กเหมือนสีสีแดงขึ้น อยู่ใส่ละค้อนว่าเลยก็ได้ แล้วก็ผมสิยับตัวนี้ออกมา ยับออกมานอก ถ้ายับเข้ามาในมันก็สิสูงขึ้น เปลี่ยนหลัง ความสูงรวมมันเท่าใดบ่ ประมาณไก่30อยู่ดอก ไก่30 32 33นั่นแหละมั้ง ความสูงตัวพี่เด้ ตรงมุมพี่ตัวนี้ก็ฉากลง หาไม้ ความยาวไม้มัน80ขึ้นแล้วครับ แบบว่าอันนี้คือผมถ่ายแบบ เร่งด่วนเด้เนี่ย คือว่าเพิ่นทักเขามาถามมาก็เลยบ่ได้วัดเพิ่งเทิงอกผมก็เฮ็ดไว้หลายมื้อนะ มันก็จำได้แน่บ่ได้แน่ แต่รูปทรงก็จะได้ประมาณนี้คร่าวๆ ที่แรกผมว่าสิเฮ็ดเปิดแบงค์นั่นล่ะเพราะเนี่ยผมมันฮอดเบอร์เท่าใดแล้วบุเบอร์16แล้วบ่ สิเปิดแบงค์เป็นเบอร์17ไปจังซี่นะ เพิ่นถามว่าเขามามื้อนี้แหละ มื้อนี้ก็วันที่ เท่าใดบุจำบ่ได้แล้วล่ะ พ่อค้าก็สิเว้ากวนๆแน่นะครับ <laughs> ลงจังนึงก็เลย จำบ่ได้อีกแล้วจำบ่ได้จักอย่างอีกแล้วเนี่ย ซี่กงบ่ทีแล้วก็บ่ห่างเกินไป พอแล้วจกยากๆอยู่ดอก บ่แม่นว่าซี่กงที่แล้วเขานกเขานี่ ถ้ามันตบตัวนี้ตบบ่ถึงนี่ก็ นกในกรงอยู่เด้มันสิตายคันถ้าแล้วนกกระปูนมันไล่ ถ้าตัวนี้บ่ได้ฟาดถึงมัน นกเดียนหนีตายกับนก อยู่ทางนอกมันคนละอย่างนะ จากที่ผมเคยว่า ควันมัน เดี๋ยวนะครับ ผมก็สิเอาไปให้ เขาเบิ่ง สักก่อน เอาส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ